รู้ไหมว่าตัวเราเนี่ยเหมือนเครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องคอมพิวเตอร์เครื่องหนึ่งที่มีศักยภาพสูงที่สุดในจักรวาลนี้ที่จะสามารถมีได้ แต่แต่ละคนใช้ศักยภาพของคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ได้ไม่เต็มศักยภาพ ใครที่รู้ว่าตัวเองมีศักยภาพอะไร แล้วสามารถดึงออกมาใช้ได้ จะเหมือนกับโปรแกรมเมอร์ โปรแกรมเมอร์ที่เขาสามารถดึงศักยภาพของคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ออกมาทำงานได้ประสิทธิภาพสูงสุด กับอีกคนนึงไม่ได้รู้อะไรเกี่ยวกับตัวเองเลย ไม่ได้รู้อะไรเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เครื่องนี้เลย ไม่ได้รู้อะไรเลยนะคะ เขาก็เป็นเหมือนมือสมัครเล่นอะที่พิมพ์เอกสารเป็นอย่างเดียว แล้วก็ปริ้นออกมาแค่นั้น ดังนั้นศักยภาพในร่างของตัวเองหรือว่าในคอมพิวเตอร์ที่ตัวเองใช้อยู่เนี่ย คนคนนี้ไม่สามารถดึงออกมาใช้ได้ ดังนั้นข้างไงผลงานของเขาหรือชีวิตของเขามันจะไหลไปตามกฎของนิวตันฟิสิกส์ คือไม่สามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตได้ แล้วก็ไหลไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วก็บอกว่าทำไมชีวิตมันไม่เปลี่ยนแปลง ทำไมโอกาสดีๆมันไม่วิ่งเข้ามา ทำไมมีแต่ปัญหา เพราะอะไร เพราะไม่รู้ว่าไอ้ฟังก์ชันของคอมพิวเตอร์เครื่องนี้มันมีฟังก์ชันเลิศขนาดไหน แล้วสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงประสิทธิภาพของชีวิตตัวเองได้ดีขนาดไหน อันนี้ไม่รู้ คราวนี้คุณก็ต้องเลือกแล้วแหละว่าคุณจะใช้ศักยภาพของตัวเองให้เต็มประสิทธิภาพ หรือจะเป็นแค่มือสมัครเล่นที่ทั้งชีวิตตั้งแต่เกิดจนลมหายใจเฮือกสุดท้ายก็ยังเป็นมือมือสมัครเล่นที่ดึงศักยภาพภายในตัวเองออกมาใช้ไม่ได้ อยู่ที่คุณเลือกแล้วนะ